เหมือนกันนะครับ สิงห์เจ้าท่า อดิศร ทิ้งบอลยาวไป บอลมาถึงพรรษาก็ดีดต่อกลับมาศิวรักษ์ เล็งแล้วเตะมาไม่พ้นนะครับเข้าทางโซเรสโซเรสเล็งแล้วซัดลูกนี้ มาได้หวาดเสียวเหมือนกันแต่ว่าเช็คระยะแล้วออกข้างไปครับทางศิวรักษ์
อืมส่งไกลเลยครับเซกิโอโซเลส ต้องลองจบสกอร์บ้างครับแบบนี้ เนี่ยครับออกมาไม่ดีครับศิวรักษ์ตัดได้ครับ เห็นเหลี่ยมแล้วใส่เลยครับโอ้โหบอลเสาแรก
โอ้ย ใกล้เคียงเหมือนกันครับ
โอ้โห น้ำหนักดีเลยครับทิศทางมันหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ เงียบๆไปมาพอมีโอกาสได้ยิงได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเตะมุมอ้าวลูกนี้โอ้โห แป้ตัดกลับมาเข้าประตูไปเลยครับ ได้ประตูไล่มาครับหนึ่งต่อสองครับการท่าเรือ
โอ้โหในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับการท่าเรือ เอาจนได้เลยครับ กล้องมันตัดมาที่ประกรณ์เปรมพักครับ ตรงนี้ได้เฮ ไว้ก่อนเลยครับทาง แฟนๆการท่าเรือนะครับ ดูเตะมุมก่อนครับเปิดโค้งมาครับ โอ้โหเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ ตรงนี้นะครับโอ้โห super sub หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับว่าเกมนี้ยังมีเวลาให้ได้ ทำประตูเพิ่มเติมนะครับเป็นเขาครับเช็ดเข้าไปครับ โอ้ไป หล่นอยู่เสาแรกแล้วก็เช็ดจังหวะนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับหมดจดเลย
เสียง่ายไปนิดนึงนะครับทางฝั่งของบุรีรัมย์แต่ก็ต้องชมนะครับว่า บอลเปิดเสา